มาดูคลิปนี้ครับเมื่อนักชกฝรั่งครับเจอนักมวยไทยโนเนมครับโนเนมไร้ชื่อเลยนะครับฝรั่งไม่รู้จักครับเลยคิดว่าจะเอาชนะได้อย่างง่ายๆงานนี้แบบไม่ง่ายอย่างที่คิดครับ ประตูมาก่อนครับนี่คืออาเล่ครับ อาเล่เล็กทาโรวิชครับนักชกจากเบลารุสนะครับ นี่ครับเปิดตัวมาก่อนเลยครับดูสดๆดูแหม นะครับสูงยาวด้วยนะครับ นี่คือผู้ชมนะครับนี่เป็นรายการ Fight Night ดูไบนะครับ รายการ Fight Night ที่ดูไบวันเดียวกับที่แสนชัยต่อยเลยครับที่ผมลงคลิปไปก่อนหน้านี้ครับไปดูกันได้นะครับ นะครับเมื่อวันที่แปดมีนาคมครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองครับ แล้วก็เปิดตัวมาเลยครับกับนักชกชาวไทยผู้นี้ครับ นี่คือเก่งซูเปอร์โปรสมุยหรือเก่งสาริกาดงหรือสาริกาดงปอพงสว่างครับ นี่ครับเดินทางมาชกที่ต่างประเทศเลยครับ สาริกาดงปอพงสว่างนะครับที่เคยได้แชมป์ของรายการมวยเดอะฮีโร่นะครับ นะแต่ก็ นะครับไม่ได้เป็นแชมป์ที่เรียกว่า อ่าเป็นแชมป์ที่มีชื่อพอที่จะทำให้ชาวต่างชาติได้รู้จักสักเท่าไหร่ครับ นะครับ วันนี้ครับเดินทางมาที่นี่เลยครับ ที่ดูไบครับ ในรายการ Fight Night ดูไบครับรายการเดียวกับรายการของ นะครับแสนชัยที่ผมลงคลิปไปก่อนหน้านี้เลยครับ อ่าแล้วครับ ต้องมาดูว่ามันจะเป็นยังไงครับทั้งคู่ครับนะฮะชกในกติกามวยไทยนะครับ ในชกกติกาสามยกนะครับ นั่นคนคนที่เป็นคนให้น้ำของ เก่งซูเปอร์โปรสมุยนี่เป็นเจ้าของค่าย W อ่า ค่าย ดับเบิลยู เอ็ม ซี และไมมวยไทยนะครับ ค่ายที่โจนาธานแฮกเกอร์ตี้ไปฝึกซ้อมนะฮะเมื่อสักครู่นะครับ เอาละครับ มาเลยครับมาดูว่าไฟนี้มันจะเป็นยังไงครับ ชกในกติกามวยไทยนะครับอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ครับ สำหรับท่านที่เข้ามาอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่อง Coach Cheir TV ครับอย่าลืมกด Subscribe และกดการแจ้งเตือนไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปครับพากย์มวยไทยสำเนียงใต้ครับมาครับดูครับจังหวะนี้ครับแข้งซ้ายตัดล่างไปก่อนครับทางด้านของเก่งครับ หมัดขวามาครับจิ้มมาครับอาเล่ เก่งเดินเข้าหาครับ ถีบขวาหน้ามาครับเก่งครับ อาเล่ต้องแยบขู่ไว้ก่อนครับมวยขวาเจอมวยซ้ายเลยครับจังหวะนี้ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้มาเป็นชุดครับ แหมเอเล่จ้าหมัดแล้วตามด้วยศอกขวาครับเอเล่ ไวเก่งเดินเข้าหาครับจังหวะนี้ เอาละครับหมัดขวาหนึ่งสองสามอือหือมาเป็นชุดเลยครับระวังครับอย่าเหลาๆเดี๋ยวล้มยาวทั้งยืนครับ ชาวต่างชาตินี่ได้ขึ้นชื่อว่าความหมัดความเป็นมวยสากลนี่เขาดีกว่าครับ spinning back kick ครับจากเอเล่เจอเตะกวาดล่างไปครับโอ้กรรมการ super save ด้วยครับจังหวะนี้ครับ แหมเกือบยักหงายทีเดียวครับกรรมการนี่ก็ทิ้งตัวเลยครับก่อชื่นชมกรรมการครับ super save ได้ดีครับขวาขาไว้ครับหมัดแล้วตามด้วยเตะขาล่างครับท่านของอาเล่ เก่งเดินเข้าหาครับจังหวะนี้ครับ หมัดซ้ายไม่โดนครับเจอหนึ่งสองสามอืมหลบแล้วสวนหมัดด้วยไวนะครับโอ้แข้งซ้ายก็ไวครับอาเล่ครับผู้นี้ไม่ธรรมดาครับ แหมมาเจอกับเก่งสตอนนี้ตอนนั้นฝรั่งไม่รู้จักเท่าไหร่ก็จะใส่หนักครับศอกซ้ายศอกขวาครับเจอศอกซ้ายจากเก่งเหมือนกันครับ เข่าซ้ายจากเก่งครับ เอาละครับต้องดูว่าทางด้านของเก่งนี่เขาจะใช้ความเก๋ามาบดความสดได้หรือเปล่าครับ งานนี้สดจะบดเก๋าหรือเก๋าจะสอนมวยสดครับเอาเตะโดนกระจับครับอืม ก็ขอโทษขอโพยกันไปครับ จังหวะไม่ตั้งใจครับมา สับมือชกว่ากันใหม่ครับ เก็บเดินเข้าหาครับหมัดตามด้วยศอกขวาครับทางด้านของอาเล่ แหมใช้ศอกดีเหลือเกินครับยับมายับมาครับเก่งจะเข้าไปครับแหมเจอผลักออกมาครับหมัดซ้ายตามด้วยหมัดหนึ่งสองครับ จับลงมาตีเข่าซ้ายครับ จังหวะนี้ขวางหน้าไว้ตีเข่าขวาครับอืม เอาละครับสับมือว่ากันใหม่ครับ แย่งมาครับค้ำไว้ก่อนครับ แขบเดินเข้าหาครับ ขู่ไว้ก่อนครับทางของอาเล่หมัดหนึ่งสองครับอาเล่ครับเข่าซ้ายครับเก่งทิ่มไปครับจังหวะนี้ครับ ล็อกเอาไว้ก่อนครับเข่าขวาตีมา กดเอาไว้เข่าซ้ายแทงไปแทงเข่าซ้ายเข่าขวาคืนเอาเจอศอกซ้ายเอาศอกขวาคืนเหมือนกันโอ้โหแหมแลกอาวุธกันไม่มี เรียกว่าไม่มีใครยอมใครครับจังหวะนี้ครับ โอ้โห ร้อยครับร้อยครับร้อยนัดครับแบบนี้ ร้อยนัดแปลว่าสนุกมากนั่นเองครับร้อยนี่ไม่ได้แปลว่าอร่อยอย่างเดียวโอ้มีศอกกลับด้วยครับทางด้านของอาเล่ครับ ร้อยนี่สามารถใช้ได้แปลว่าสนุกแปลว่ามันได้ด้วยครับจังหวะนี้ครับ ล็อกเอาไว้ก่อนครับจังหวะนี้ตีเข่าซ้ายครับเก่งเข่าซ้ายมาครับอืมเข่าซ้ายอีกทีตีไปครับแหม เอาละครับ จังหวะเดินเข้าหาครับ อาเล่ทิ่มมาครับหมัดขวาลำตัวจิ้มไปครับ แข้งซ้ายไปครับลำตัวขวาคืนไม่โดนครับแหมจะ แหมจะลงโทษแต่ว่าทางด้านของอาเล่นี่นั่งลงไปก่อนครับกะจะนั่งหลบครับเอาหมดยกที่หนึ่งพอดีครับ โอ้โห ถือว่าร้อยใช้ได้เลยครับจังหวะนี้ครับ อย่าลืมครับคนที่เข้ามาฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับช่อง Coach Cheir TV ครับ เอาละครับมาดูอีกทีครับหมัดขวาจิ้มมาครับหนึ่งสองสามอื คือในรายการนี้นี่เป็นรายการเดียวกับที่แสนชัยที่ผมบอกก็คือแสนชัยเขาเป็นคู่เอกนะครับ นะครับทางด้านของนี่ก็ เก่งเขาได้เป็นคู่รองนะครับโอ้ยนี่ฮะจะเข้าไปลงโทษแต่ว่าทางนี้แบบลงไปนั่งแล้วนะครับ นี่ครับจังหวะติดกวาดครับอือหือ กรรมการก็ super save ครับอันนี้ชื่นชมกรรมการครับแข่งซ้ายลำตัวครับจังหวะนี้ขวามาหลุดครับนี่นี่จังหวะจะเข้าไปลงโทษนะครับ แต่ว่าแหมเขานั่งหลบซะพอดีครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ อย่าลืมกด Subscribe ช่อง Coach Cheir TV ด้วยนะครับสับตะไคร้นะครับ สับตะไคร้เอาไปเอาไปใส่ใส่เครื่องต้มยำนะใส่เครื่องต้มยำมาร่อยครับร่อยอ่า ไปใส่เครื่องต้มยำนั่นเองครับ เอาละครับจังหวะนี้ครับ ดูกันต่อครับว่ายกนี้จะเป็นยังไงครับคุณผู้ชมครับ กรรมการบอกเอามาชกกันแล้วชกกันแล้วนะฮะชกกันแล้ว แหลกคนชกกันแหลกคนชกกันนะฮะมาดูคนชกกันครับเอาจังหวะนี้แข้งซ้ายครับถีบไปก่อนครับ ท่านของเก่งครับยับคูมาครับอาเล่เตะจิ้มมานิดนึงครับอาเล่จิ้มมาครับเจอจิ้มคืนครับจังหวะนี้แข้งซ้ายโอ้โดนเหมือนกันครับเอา แม่โดนกวาดยักหงายครับแม่ยักหงายคือล้มหงายหลังครับเอามาซ้ายลำตัวครับ ระวังนะครับอย่าลกลกเดี๋ยวพัดพกดังพึงครับ อย่าลกลกคืออย่าล้นลานครับเดี๋ยวพัดพกก็ลมตึงครับจังหวะนี้เอาตีเข่าขวาครับ มาโอ้ขวางหน้าไว้อุ้ยกำลังแขนเขาดีเหลือเกินครับท่านของอาเล่ผู้นี้ครับเก่งถีบขวาหน้ามาก่อนครับ ขยับมาครับหมัดหนึ่งสองลำตัวครับเข่าขวาตามเจอเข่าซ้ายโคโต้คืนครับแม่จะพลิกมาครับแต่ไม่ลงครับแม่กาจะพลิกเมียนะฮะแม่พลิกเมียคือพลิกให้ล้มครับถีบขวาไม่โดนครับทางด้านของอาเล่ เดินเข้าหาครับแข้งซ้ายลำตัวขวาคืนครับ ขยับมาครับจังหวะนี้ค้ำให้ก่อนครับค้ำให้ก่อนครับ อืมศอกขวาเปิดมาครับเจอศอกซ้ายโต้ครับ เข่าขวาครับทางด้านของเก่งครับซุปเปอร์โปรสมุยบิดมาครับเข่าซ้ายครับเก่งครับ โอ้ยล็อกแขวนไว้แบบนี้นี่กรรมการก็ต้องแยกครับ ทำอะไรไม่ได้ครับ ขยับเดินเข้าหาครับหมัดขวาจิ้มลำตัวครับ ทางด้านของอาเล่ ต้องอยู่ในเกมของตัวเองครับมีสมาธิอย่างดีครับไม่เหลาเหลาไม่ลกลกครับจังหวะนี้เอาเข่าซ้ายโยนมาครับแล้วสับศอกขวาครับ เอาติดเชือกครับ ติดเชือกก็แยกออกมาก่อนครับ ขยับเดินเข้าหาครับ แข้งซ้ายเตะพับในไปครับทางด้านของเก่งครับแม่ spinning back kick แต่ไกลเกินไปครับ ไม่ถึงครับทางด้านของอาเล่ แข้งขวามาอาเล่ครับเก่งเข้าไปครับสาดแข้งซ้ายไปโอ้จะขึ้นก้านคอเกี่ยวคอโอ้ยเกือบตกเวทีครับ แม่ ร้อยครับร้อยครับจังหวะนี้อ่ะขยับเดินมาครับอ่ะขู่ไว้ค้ำไว้ครับค้ำไว้ครับ ค้ำไว้แล้วยังไงดีครับอืมศอกซ้ายสะบัดไปครับตามด้วยเข่าขวาครับอืมเข่าซ้ายครับทางด้านของเก่งครับ ยังไงดีครับ อ้าวล็อกไว้กดติดเชือกครับ กรรมการต้องเข้ามาแยกครับ ขยับเดินเข้าหาครับค้ำไว้ก่อนครับขวานี้ไม่โดนครับทางด้านของอาเล่แข้งซ้ายมาครับทางด้านของเก่งครับ ขยับเดินมาครับ หมัดนี้แหมคล่อมไปหน่อยครับ ล็อกไว้ตีเข่าทีนึงครับแทงเข่าไปครับแหมวงในเรื่องเข่านี่เราดีกว่าครับเอาแล้วครับเริ่มมีความชัดเจนความแตกต่างเกิดขึ้นครับ ในวงในนี่เก่งทำได้ดีกว่าครับ แข้งซ้ายไม่โดนครับ เก่งซุปเปอร์โปรสมุยหรือเก่งสาริกาดงหรือสาริกาดงปอพงสว่างครับ เข่าซ้ายครับทางด้านของเก่งครับอ่ะติดครับ ติดเชือกไว้กรรมการดึงออกมาก่อนครับ แม่ เก็บเดินเข้าหาครับทางด้านของอาเล่ครับ หมัดซ้ายจิ้มไปก่อนครับอ้าวหลบได้ครับจังหวะนี้แข้งซ้ายครับ <clears throat> แม่เอาจะพาตกเวทีอยู่เรื่อยเลยไปครับ อ่ะมาว่ากันใหม่ครับ หมดยกพอดีครับไปพักก่อนครับ แหมดูท่าทางทางด้านของเก่งเขามีความมั่นใจเลยนะครับ จังหวะนี้ครับ นี่ทางด้านของพี่เลี้ยงของอาเล่ก็ มาติวเข้มนะครับ อาเล่ก็ส่ายหน้าครับเหมือนไม่พอใจผลงานตัวเองสักเท่าไหร่ครับ คือในวงนอกนี้ต้องต้องยอมรับว่าอาเล่ทำได้ดีครับแล้วก็ลักษณะของการออกหมัดครับ อ่ะมาดู ring girl สาวๆหน่อยครับแหม นี่ครับสวยงามครับสูงยาวเอวเว้าเข่าดีครับ หน้าตาดีครับ อ่ะพอได้สดชื่นแจ่มใสครับ ในบรรยากาศความเครียดของการทำงานแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ แล้วดูทางด้านของเก่งนี่มีความมั่นใจแล้วครับ พอยงเมื่อกี้นี่ทำได้ดีครับ ตอนแรกนี่ทางด้านของอาเล่นี่โอ้รัวหมัดเข้าใส่เยอะเลยทีเดียวครับ แต่ว่าเมื่อใช้มาลูกไม้เดิมๆมันก็อ่านทางได้ครับอยู่ที่การอ่านทางการแก้เกมการวางแผนของพี่เลี้ยงของโค้ชแล้วก็ มาสมองของนักมวยครับ ก็ถือว่ามาสร้างชื่อเลยนะครับมาสร้างชื่อที่ ที่ ดูไบเพื่อให้ชาวดูไบได้รู้จักครับ ว่ามวยไทยครับ เป็นยังไงอ้าวแข้งซ้ายไปครับด้านของแข้งขวาคืนครับอาเล่มา เก่งเดินเข้าหาครับเก่งครับเข่าซ้ายครับอืม ติดเชือกครับแหมยิ้มเลยครับทางของอาเล่ครับแหมครับ จังหวะนี้ครับขยับเดินเข้าหาครับ ถีบขวาหน้าไปก่อนครับเก่ง หมัดมาไม่ถึงเจอโอ้ยแหมโดนกวาดพอดีครับ เสียเหลี่ยมยักหงายเลยครับทางด้านของเก่งครับแข้งซ้ายมาเก่งเตะตัดล่างมาครับทางด้านของอาเล่ ขวาไม่โดนครับเจอแข้งซ้ายลงโทษครับจากเก่งไป ขยับเดินเข้าหาครับจังหวะนี้ขับไว้ก่อนครับ ขวานี่ซ้ายไม่โดนดีครับเจอแข้งซ้ายลำตัวไปครับจะเข้ามาเติมครับ เก่งเอาตัวรอดไปก่อนครับล็อกไว้ครับ กรรมการแยกออกมาครับจังหวะนี้ ขยับเดินเข้าหาครับ ขวาไม่โดนครับทางด้านของอาเล่ ขวาเตะตะล่างมาครับอาเล่ครับพับในครับ เก่งนี่ประคองตัวแล้วครับ รู้สึกว่าจะมั่นใจในคะแนนครับเข่าซ้ายครับเจอเข่าซ้ายดักจากเก่งครับเข่าซ้ายอีกทีครับแหมแล้วจะพาออกเชือกอยู่เรื่อยครับ โอ้ย จะไปไหนกันนักหนาครับอยู่ในเวทีนี้แหละครับกรรมการบอก <laughs> มาครับแข้งซ้ายมาเก่งครับขวาไม่ถึงครับทางของอาเล่ขวามาเก่งขวาไว้ครับหมัดซ้ายเติมครับ ล็อกไว้ครับอืมอาเล่นี้ก็กำแพงเลยครับแหมกำแพงเมืองเบลารุสครับ นักชกจากเบลารุสนะครับทางของอาเล่ครับ แข้งซ้ายครับทางด้านของเก่งสับศอกขวาครับอาเล่ เข่าขวาครับเก่งแล้วแหมจะออกเชือกอีกแล้วครับ อืมจะไปไหนครับเนี่ย กรรมการแยกมาว่ากันไหมครับเหลือหนึ่งนาทีกว่าๆครับ เก็บเดินเข้าหาครับ ทางด้านของอาเล่ครับหนึ่งสองไม่โดนครับเจอเข่าซ้ายดักจากเก่งครับโมดักเข่าลูกนี้สวยครับ แม่ ได้เข่าไปเยอะเลยครับทางด้านของเก่งครับตั้งแต่ยกที่แล้วครับ เดินเข้าหาครับอาเล่ครับต้องเดินบทเลยครับพอน่าจะรู้ว่าเป็นตามครับหมัดนี้ไม่โดนครับแล้วจับล็อกไว้ครับอ้าว อืม เดินเข้าหาครับ แข้งขวาไม่โดนครับแม้จะใช้ศอกกลับครับแต่ว่าทางด้านของเก่งเมื่อสักครู่นี้ป้องกันตัวได้ทันครับแหม เป็นลูกเซอร์ไพรส์เลยครับเมื่อสักครู่ครับนี่ถ้าไม่ได้กันเอาไว้นี่น่าจะโดนครับแข้งขวาไม่โดนครับอ่ะ ขวาเตะพับในมาครับทางด้านของอาเล่ครับ หนึ่งสองสามไม่โดนครับเก่งล็อกเอาไว้เลยครับแล้วตีเข่าไปทีหนึ่งนะฮะ แม่รู้พี่เลี้ยงครับพี่เลี้ยงนี่ก็บอกให้ออกหมัดเลยครับ อาเล่เดินเข้าหาครับเก่งอ่ะหลบได้ครับแล้วเข่าซ้ายลงโทษเข่าซ้ายอีกทีครับแม่ จังหวะนี้ครับกรรมการต้องดึงมาครับแม่จะพาออกเวทีอยู่เรื่อยครับ พาพานักมวยเรากลับเบลารุสเลยหรือเปล่าครับแบบนี้ครับแม่ มาซ้ายขวาขวาไม่โดนครับหลบได้เข่าซ้ายดักครับอือ คือทางด้านของเก่งนี่เริ่มอ่านทางออกแล้วนะครับอ่านทางหมัดออกแล้วนะครับ ชูมือมั่นใจเลยครับหมดยกที่สามครับ โอ้โห อ่าแล้วทางเขาก็แหมชูมือมั่นใจเหมือนกันครับมั่นใจ ก็ก็ก็ มีสิทธิ์มั่นใจได้ครับ สุดท้ายก็ต้องมาดูในเรื่องของการตัดสินจากกรรมการอยู่ดีครับว่ากรรมการจะเห็นเป็นยังไงครับ ตอนนี้รวมคะแนนแล้วนะครับ ทางเก่งก็มั่นใจเลยครับ ต้องดูว่านี่ครับ มาครั้งนี้นี่จะสามารถที่จะ สร้างชื่อให้ เวทีโลกนะครับที่ดูไบได้รู้จักเลยหรือเปล่าครับ ก็ต้องมาดูครับ กับการที่เรียกว่า ข้ามน้ำข้ามทะเลนะครับจากประเทศไทยครับ มาชกในดินแดนต่างประเทศในต่างแดนครับที่ดูไบครับ ตอนนี้ครับพิธีกรก็รอรับผลคะแนนครับ ท่านที่เข้ามาครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับช่อง Coach Cheir TV ครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe ด้วยนะครับ โอ้โหดูทางด้านของหน้าของอาเล่นี่ก็มีรอยฟกช้ำบนใบหน้าครับทางด้านของเก่งนี่หน้าตายังสดชื่นเลยครับ ยังไม่มีรอยช้ำเลยครับ เรามาดูผลคะแนนครับ ว่าจะชูมือให้ไปทางฝั่งไหนครับ ผู้ชมก็ลุ้นกันอยู่ครับ และผลการแข่งขันก็มาที่ครับ เก่งซุปเปอร์โปรสมุยครับเป็นฝ่ายชนะไปครับ แหมพี่เลี้ยงก็ยกมือไม่พอใจครับทางด้านของพี่เลี้ยงฝั่ง อาเล่นะครับ ก็นี่ครับได้ แชมป์เลยครับ ในรุ่นนี้นะครับ ก็ชัดเจนครับตามสายตาครับถ้าที่ผมดูก็คือเราทางเราได้เข่าเยอะนะครับเข่าเยอะเข่าดักเยอะนะครับ นี่ครับ ผู้ชมเห็นว่ายังไงครับอ่าคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ อือฮึ นี่ครับ เอาละครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่อง Coach Cheir TV ครับ เรามาดู เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกคลิปนะฮะในคลิปพากย์มวยไทยสำเนียงใต้ครับ นี่ครับ รุ่นเวลเตอร์เวทครับอ่าแชมป์รุ่นเวลเตอร์เวทด้วยนะครับ แสดงความยินดีครับอ่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ